เปรียบเทียบ MPV ไฟฟ้า ICE สุดหรูทำตลาดในเมืองไทยค่ายไหนน่าสนใจสุด ราคาดีสุด Option โดนใจสุดไปดูกันเลยครับ โอเควันนี้นะครับเที่ยวทั่วไทย byAlex ก็จะพาเพื่อนๆมาเปรียบเทียบราคาแล้วก็ฟังก์ชัน Option การใช้งานของ MPV ที่ทำตลาดอยู่ในประเทศไทยณตอนนี้ครับว่าค่ายไหนจะน่าสนใจแล้วก็ค่ายไหนมี Option ดีสุดคุ้มสุดแล้วก็ราคาน่าใช้เข้าถึงหรือว่า ความทนทานสมน้ำสมเนื้อที่สุดนะครับโอเคไปติดตามรับชมกันเลยครับโอเคเรามาเริ่มกันที่ค่ายแรกก่อนนะครับก็คือเป็นค่ายทางฝั่งจีนเนาะเป็นค่าย ZEEKR นะครับหรือว่า ZEEKR 009 009 นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 3,099,000 บาทนะครับทุกท่านแล้วก็มีสเปคดังนี้ครับจะสามารถวิ่งได้ไกล 686 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Power 10 ขุมพลัง 612 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 693 นิวตันเมตรแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับขนาดความจุอยู่ที่ 116 กิโลวัตต์อาวเป็น lithium ion นะครับอัตราเร่ง 0-100 นะครับทำได้ 4.5 วินาที Dimension ของเจ้า zeekr 009 นะครับจะมีความยาวคูณความกว้างแล้วก็คูณความสูงแล้วก็คูณ Wheelbase นะครับเป็นระยะฐานล้อเนาะอยู่ที่ 5,217 คูณ 2,024 คูณ 1,012 คูณ 3,205 มิลลิเมตรนะครับต่อไปนะครับเป็นค่าย MG กับ MG Maxus 9 ราคาเปิดอยู่ที่ 2,499,000 บาท วิ่งไกล 540 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนะครับ Power 10 ขุมพลังนะครับมาพร้อมกับพละกำลังแรงม้า 245 แรงม้าแรงบิด Torque Converter 350 นิวตันเมตรแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับขนาด 90 กิโลวัตต์อาว Dimension ของเจ้า MG Maxus 9 นะครับมีความยาวอยู่ที่ 5,270 มิลลิเมตรแล้วก็คูณ 2,000 มิลลิเมตรคูณ 1,840 มิลลิเมตรคูณระยะฐานล้อยาวนะครับ 3,200 มิลลิเมตรค่ายต่อไปนะครับเป็นค่าย BYD เป็นเจ้า BYD denza D9 นะครับราคาเปิดอยู่ที่ 1,999,900 บาทนะครับสามารถวิ่งได้ไกล 600 กิโลเมตรนะครับพละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 318 แรงม้าแรงบิด Torque Converter นะครับอยู่ที่ 360 นิวตันเมตรแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับเป็นลิเธียมนะครับให้มาขนาด 103.36 กิโลวัตต์อาวอัตราเร่ง 0-100 นะครับทำได้ 9.5 วินาที Dimension มิติตัวถังของเจ้า denza D9 นะครับจะมีความยาวคูณความกว้างคูณความสูงคูณระยะฐานล้อยาวนะครับอยู่ที่ 5,250 คูณ 1960 คูณ 1920 คูณ 3110 มิลลิเมตรนะครับต่อไปนะครับเป็นค่าย xpeng นะครับค่ายจีนอีกค่ายหนึ่งเนาะเป็น xpeng x9 นะครับราคาเปิดอยู่ที่ 2,790,000 บาทนะครับวิ่งได้ไกล 680 กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง มาพร้อมกับ Power 10 ขุมพลังนะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่ 320 แรงม้าแรงบิด Torque Converter นะครับอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับให้มาขนาด 101.5 กิโลวัตต์อาวเป็น lithium ion นะครับอัตราเร่งนะครับ0ถึง100 ทำได้ 7.7 วินาที Dimension มิติตัวถังของเจ้า xpeng x9 นะครับมีความยาวอยู่ที่ 5,293 มิลลิเมตรคูณความกว้าง 1988 คูณความสูง 1785 คูณระยะฐานล้อยาวนะครับ Wheelbase อยู่ที่ 3,160 มิลลิเมตรโอเคค่ายต่อไปก็เป็นค่าย MG เช่นกันนะครับเป็น MG Maxus 7 นะครับราคาเปิดอยู่ที่ 399,900 บาทนะครับวิ่งไกล 570 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้งนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับขนาดความจุอยู่ที่ 90 กิโลวัตต์อาวมาพร้อมกับขุมพลังพละกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 245 แรงม้าแรงบิด torque converter นะครับอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร dimension มิติตัวถังของเจ้า Maxus 7 นะครับของค่าย MG นะครับจะมีความยาวอยู่ที่ 4,907 มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 1,885 มิลลิเมตรแล้วก็ความสูงนะครับอยู่ที่ 1,768 มิลลิเมตรคูณ wheelbase ระยะฐานล้อยาวอยู่ที่ 2,975 มิลลิเมตรนะครับต่อไปเป็นค่ายญี่ปุ่นบ้างนะครับก็เป็น Toyota Alphard นะครับ Toyota Alphard 2.5 HEV VIP E4 Exclusive หลังนะครับราคาเปิดอยู่ที่ 4,499,000 บาทนะครับแล้วก็ Alphard 2.5 HEV High E4 นะครับราคาเปิดอยู่ที่ 4,129,000 บาทนะครับวิ่งไกล 73 กิโลเมตรนะครับเป็นโหมด EV ล้วนนะครับอัตราสิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับให้มาความจุขนาด 13.2 กิโลวัตต์อาวนะครับโอ้โหก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ไม่น้อยจนเกินไปแต่ก็แอบน้อยนิดนึงนะครับพละกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 190 แรงม้าแรงบิดนะครับสูงสุดอยู่ที่ 236 นิวตันเมตรนะครับ dimension ของ Toyota Alphard นะครับยาวนะครับ 5,010 มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างนะครับอยู่ที่ 1,850 มิลลิเมตรความสูงนะครับอยู่ที่ 1,945 มิลลิเมตรและ 1,950 มิลลิเมตรนะครับตามแต่รุ่นปี 2024-25 นะครับแล้วก็ wheelbase ระยะฐานล้อยาวนะครับอยู่ที่ 3,000 มิลลิเมตรนะครับระยะสูงจากพื้น ground clearance นะครับอยู่ที่ 160 มิลลิเมตรความจุของถังน้ำมันนะครับอยู่ที่ 60 ลิตร เป็น CBU นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับต่อไปก็เป็น Toyota Velfire นะครับ Velfire 2.5 HEV E4 นะครับ Velfire 2.5 HEV High E4 2 รุ่นนะครับราคาเปิดอยู่ที่ 4,279,000 และ 4,419,000 บาทนะครับวิ่งไกล 73 กิโลเมตร EV ล้วนเช่นกันนะครับทั้ง 2 รุ่นเลย แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับเป็น lithium ion นะครับขนาด 13.2 กิโลวัตต์อาวนะครับอัตราสิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิงอยู่ที่ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรพละกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 190 และ 250 แรงม้าแรงบิด torque converter นะครับอยู่ที่ 270 นิวตันเมตร dimension มิติตัวถังของ Toyota Velfire นะครับจะมีความยาวอยู่ที่ 4,995 มิลลิเมตรความกว้างนะครับอยู่ที่ 1,850 มิลลิเมตรแล้วก็ความสูงนะครับอยู่ที่ 1,945 มิลลิเมตรแล้วก็ wheelbase ระยะฐานล้อยาวนะครับ 3,000 มิลลิเมตรนะครับ1เดือนนะครับผลิตได้ 8,500 คันต่อเดือนนะครับในโรงงานอินาบิในประเทศญี่ปุ่นนะครับนำเข้าเป็น CBU จากญี่ปุ่นเช่นกันนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้นะครับหรือว่าอยากเสริมเพิ่มเติมอะไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ผมอเล็กธนาวุฒิสอสันก็ขอมาอัปเดตข่าวสารวงการรถยนต์เพียงเท่านี้นะครับแล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song.
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that, oh.
You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me.